วันนี้ผมจะมาแนะนำปั๊มลมออยล์ฟรีมอเตอร์สองแรงม้า ขนาด ห้าสิบ ลิตรจากทางแบรนด์ ROWEL สำหรับปั๊มลมตัวนี้นะครับผมก็ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วครับก่อนจะมาแนะนำพี่ๆนะครับผมปั๊มลมตัวนี้นะครับผมก็จะมีตัวดักเดนน้ำในตัวเลยนะครับผมเวลาลมที่เราไปใช้นะครับผมก็จะไม่มีความชื้นและลมที่นำไปใช้นะครับผมก็สะอาดมากๆเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับผมก็จะเคลื่อนย้ายง่ายครับมีล้อในตัวนะครับผมแล้วก็จะมียางกันสั่นด้วยนะครับสำหรับตัวเดนลมนะครับผมก็จะมีวาล์วในตัวด้วยนะครับสำหรับแรงดันลมนะครับผมจะอยู่ที่ แปด บาร์หรือ หนึ่งร้อยสิบหก พี เอส ไอ อัตราการผลิตลมนะครับผมจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาที ความจุถังนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตร เดี๋ยวผมจะมาลองจับเวลาให้ดูเลยนะครับเวลาที่เราผลิตลมนะครับผมจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับถึงจะเต็มถังนะครับสำหรับเวลาที่ใช้นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบสองวิเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าเร็วในระดับหนึ่งเลยนะครับเวลาใช้นะครับผมก็เคลื่อนย้ายง่ายนะครับผมงานหลักๆที่ผมใช้นะครับผมก็จะเป็นงาน ดี ไอ วาย เนี่ยแหละครับก็จะใช้คู่กับปืนยิงตะปูบ้างเออกาพ่นสีบ้างนะครับผมก็แล้วแต่งานณตอนนั้นนะครับผมสำหรับเจ้าถังลมตัวนี้นะครับผมก็จะเหมาะกับพี่ๆนะครับผมที่กำลังเริ่มเปิดอูหรือว่ากำลังเริ่มกิจการนะครับผมก็น่าลงทุนมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้นะครับผมราคาไม่แพงครับผมสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ทางด้านล่างไว้ให้ครับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ